สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรพาทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมตอนนี้นะคะ มาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวา
หน้าโรงเรียนเลย
นี่ค่ะ ตลาดน้ำอัมพวานะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในตลาดกันเลยเนาะไปพี่แดงเดี๋ยวค่อยออกมาดู ไอ้ส้มโอ ตลาดน้ำอัมพวาเรามากี่ครั้งเราก็ต้องซื้อส้มโอนะคะเพราะว่าส้มโอขาวใหญ่ แหล่งของส้มโอขาวใหญ่อร่อยมากที่นี่ที่เดียว
ที่นี่ที่เดียว
ขอบอกว่าถ้าใครยังไม่เคยนะคะ ถ้ามาแล้วอย่าลืมซื้อไปลองนะคะ บรรดาขนม ขนมขนมขนม ไอ้นี่ขนมอย่างที่เวียดนามอ่ะ
เออทั่ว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 
ไอ้เหลืองๆ
เก็บให้หมดเก็บให้หมด
ไปเลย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 เออ คุณผู้ชม เยอะมากโอ้ยข้าวหลามข้าวหลามก็บอกน่ารักเชียว ข้าวหลามก็บอกเล็ก ปลาทูหอม สาระตกองุ่น ที่นี่ขนมเยอะมากนะคะ พันสิบ กุยช่าย คุณผู้ชมคะของกินเยอะมาก เสื้อผ้าก็มี <laughs> ก็จะมาอยู่ปนกันตอนนี้มันยังเช้าอยู่ค่ะคุณผู้ชมยังไม่10 โมงนะคะ คนจะน้อย แต่ถ้าสายหรือกลางวันน่าจะเยอะ ดอกเกลือ20 บาท3 ถุง 50
ได้ไหม
ขนม มันจะเป็นขนมเวียดนามเลยอะ หรือไปเวียดนามเราก็ได้ขนมแบบนี้มา นี่ค่ะคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างคะ มากี่รอบกี่รอบนะคะ ก็ได้ซื้อของกินไปทุกรอบ
แต่ไม่ได้ว่าได้ง่าย
เมี่ยงคำ ลูกจากลอยแก้วนะคะ หอยดอง ก็ มีกรอบ มีปลาทูแม่กลอง นี่เป็นช็อปกาแฟนะคะคุณผู้ชม นั่งเรือคนละ50 บาทไปกลับ
ตอนนี้ไม่ไกลไป50 เมตร
มันไปได้สุดเลย เป็น100 เมตรเลย
เป็นร้อยเลยเหรอ
ใช่ฮะสุดนู่นเลย ไม่ถึงร้อยอ่ะ
ขนมเปี๊ยะไส้ส้มเช้ง เป็นยังไงอ่ะ
ไม่เคยไปสุดสักที
ขนมหน้าแตก
ไปกันแค่นี้
ขนมหน้าแตกคุณผู้ชม อันนี้มันคือยังไงข้างในมัน
อันนี้เป็นขนมเปี๊ยะไส้ส้มเช้งครับอันนี้ชิ้นละ35 บาทลองชิมดูก่อนได้ ไม่ซื้อไม่เป็นไรลองชิมดูก่อนได้
ลองชิมดิ รูปร่างไม่เคยรู้จัก
เป็นขนมเปี๊ยะโบราณ
ดูนะชิมขนมเปี๊ยะไส้ส้มเช้ง
ลองชิมดู ไม่ซื้อไม่เป็นไร เอาตรงกลางนี้
อืม
จะเป็นเนื้อไส้ส้ม
อืม
อร่อยดี
เช้งเลย
มันหอมหอม
เราจะเอาส้มเช้งมากวนนะครับแล้วก็มาอบ
อ๋อ อืม
เอา3 ถุงนะครับ เอาถุงใหญ่นะ
อืมเดี๋ยวเราเดินกลับมา ขนมเปี๊ยะ ไส้ส้มเช้งอร่อยดีแล้วก็อันนี้เป็นเฉาก๊วยอันนี้เป็นปลาเผาอะค่ะ
ไปกดได้นะจ๊ะ ส้มตำยำลาบปลาเผากุ้งเผาใหม่ๆสดๆเลยจ้า เชิญได้นะคะข้าวผัดเนี่ย
นั่งเรือได้พี่คนละ50 บาทไปกลับนะไปเที่ยวกันกุ้งผมมาพี่5ที่เลยครับ งั้นหมดเลยครับพี่ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับเนี่ยเลยใหญ่พี่ไม่ต่อให้กับเรียนที่ตลาดได้ครับนี่เป็นตลาดเย็นนะ
นี่เป็นขนมไทยค่ะคุณผู้ชม
เองอันเนี้ย
ขนมไทย น่ารักเชียวกระจุ๋มกระจิ๋ม ใส่กระทงแล้วก็มี
ใส่เข่งปลาทู
ใส่เข่งปลาทูปลาทูเข่งปลาทู
เข่งปลาทู
ข้าวหมาก
มันหมดอย่างเดียวไม่เป็นไรกูไปด้วยเนี่ยสิ
ต้มนะครับ ได้แล้วพี่ หมูปลาเลยครับ ร้อนๆใหม่ๆกันเลย
ด้านในได้นะคะ ด้านในนั่งได้จ้า ส้มตำยำลาบ
โอ้ของกินเพียบเลยค่ะคุณผู้ชม เยอะมาก เราจะซื้ออะไรกินดี วันนี้ร้านบางร้านก็ไม่เปิดนะคะเอ๊ะทำไมวันนี้วันอาทิตย์เนาะ ทำไมร้านบางร้านเขาไม่เปิดนะ
ยังเช้าอยู่ไง
แต่มันยังเช้าอยู่ยังไม่10 โมงนะ ได้อะไรอ่ะ
แต่มันไม่ใช่เรซินน่ะ
ยาง
มันเป็นยาเป็นพลาสติก มันเป็นพลาสติก แต่ก็ทำมาดีนะ
ขนมไทยค่ะ
อะไรมากินดอกอย่างเดียว
50 บาทนั่งเรือนะคะไปกลับ50 บาท
เดี๋ยวเราเลยเที่ยวมาได้พี่50 บาทครับค่อยกลับเลยได้ครับพี่ ที่50 บาทลงเลยได้เลยครับนะครับพี่เดี๋ยวเราเลยเที่ยวได้ครับที่นี่เป็นตลาดเย็นและตลาดปิด4 ทุ่มนะครับ50 บาทลงมาได้เลยครับ
น้องขาเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเราข้ามสะพานขึ้นไปทางนี้
นั่งเรือลงเรือได้เลยครับไปครับไปกลับไปกลับพี่ เรียกว่ามาพี่มาเลย
ข้างล่างก็มีปิ้งย่างนะคะสั่งมาแล้วมานั่งกินข้างบนได้สั่งมาแล้วก็มานั่งกิน ข้ามสะพานเลยฝั่งนู้นมีตลาด
แล้วไปต่อ เนี่ยเส้นนี้ยาว
เยอะแยะ
ถ่ายจากข้างบนลงไปกันนะ
ไม่เห็นแล้วมาเถอะ นี่บนสะพานนะคะคุณผู้ชม มีหน่อยเดียวตรงนี้ละหน่อยเดียวแต่ว่าหลังคาบังเราจะถ่ายไม่เห็นนะ มีแค่นี้เอง
ไกลๆนู่น เนี่ยปากแม่น้ำ
เขานั่งเรือแล้วเขาก็ไปเนี่ยไปวัด
นี่ ตอนนี้ออกแม่น้ำเลย เนี่ยออกแม่น้ำแม่กลอง เนี่ยตรงมาเนี่ยประมาณ100 เมตรกว่าๆเนี่ยก็ถึงปากแม่น้ำแม่กลองแล้วเนี่ยก็ออกแม่น้ำแม่กลองเลย แต่ถ้าทางนี้เข้าไป
เรามีสมาชิกกันอยู่หลายท่านแล้วพี่เชิญเลยครับ
ดูหิ่งห้อย
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมั้งหิ่งห้อยอ่ะ
ซื้อบัตรจองตั๋วลงเรือได้เลยพี่เชิญเลยครับบัตรมาท่านละ50 บาทครับเรือใหญ่นั่งสบายด้วยพี่เชิญเลยครับท่านละ50 บาท มาพี่เชิญเลยครับเรามีสมาชิกกันอยู่หลายท่านแล้วครับพี่
ปลาทูหอมปลาทูเค็มแถบนี้ไม่ค่อยมีคนเลย คนยังไม่ค่อยมีคนมานะ
เรือเที่ยวกันครับมาปิดทองไหว้พระกันหน้าวัดครับ พี่เชิญเลยครับล่องเรือเที่ยวครับพี่เชิญเลยครับมาปิดทองไหว้พระกันนะครับหน้าวัดครับพี่เชิญเลยครับ
ไม่มีอะไรเดียวแล้ว
เอามาซื้อบัตรจองตั๋วลงเรือได้เลยพี่เชิญเลยครับเรือลำใหญ่นั่งสบายครับไปไม้ท่านละ 50บาท
ค่ะคุณผู้ชม ปลาทูเยอะค่ะแต่ว่าถ้าซื้อปลาทูที่นี่นะคะ
สมาชิกกันอยู่หลายท่านแล้วพี่เชิญเลยครับไปก่อนกลับก่อนนะครับไปไหม
ปลาทูของแท้ แม่กลอง นางอคอหัก
นั่งเรือท่องเที่ยวทางน้ำนะครับพี่เชิญเลยครับ
นางอคอหักปลาทูแท้จากแม่กลอง แพ็คหนึ่งก็35 3แพ็ค100แต่ถ้าเป็นปลาทูสดที่เอาไปทอดก็ส่วนใหญ่จะแพ็คละ100นะคะคุณผู้ชมก็ได้หลายตัวอยู่นะคะ หอยทอดทะเล30-40 บาท ก็จะพายเรืออย่างเงี้ย โอเคไปต่อนะคะ
เชิญครับล่องเรือไหว้พระกันนะครับเด็กๆไม่เสียตังค์นะครับ
ล่องเรือไหว้พระ5วัดนะคะ
ไปเที่ยวกันไปไหว้พระกันเช้าๆ
ก็ 50 บาทนะคะ
เดี๋ยวค่อยกลับมาเดินนะครับ ก่อนลงเรือมีห้องน้ำให้ใช้นะครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับ
ไม่ใช่ปลาข้าวสารอย่างเดียวอะไรแบบบอกว่า
หอยดอง มะพร้าวแก้ว มะพร้าวกล้วย ของสวยๆงามๆก็มีนะคะ
ได้นะคะรับอะไรดีคะ
กระเป๋าอะไรก็มีนะคะคุณผู้ชม
แวะดูจ้า น้ำได้ก็ดูจ้ะ คุณจะทานอะไรนะครับ
พริกชิมได้จ้า คนสั่งหนูบอกว่ากินกันไปว่าไม่เอามะพร้าวไม่เอายอดมะพร้าวไม่เอามะเขือ หมดเลยอ่ะ ปลาหมึกกรอบสามรสแวะชิมก่อนได้เลยจ้า เกจะบอกว่า
คุณผู้ชม เดินไปแล้วก็เดินกลับมาแล้วนะคะ กล้วยตาก อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูส้มโอนะคะ
ไปดูส้มโอ
ส้มโออะไรเอ่ย
ขาวใหญ่
อร่อยไหม
เยี่ยมมากสุดยอด
น้ำมะพร้าวสดๆจ้าไม่ได้ผสมนะคะพี่น้ำมะพร้าวล้วนนะคะผลไม้มีนะจ๊ะ
โอ้เห็นชมพู่น่ากินจังเลยชมพู่แดงมากเลย ส้มโอ
มาทีไรก็ต้องซื้อขาวใหญ่ทุกรอบ
ลูกละ50เลยดูนู้นลูกนู้นเขาติดราคาไว้ในลูกละ50 บาทเดี๋ยวพามาดู50 บาทโอ้ย150
ตอนนี้ลูกนี้ผมแต่ไม่อยากให้ต้องปอกเลย อันนี้ก็ละลูกละ100ดูหนักเลยความหนัก
ร้านนู้นมีลูกเล็กนะ
โอ้โหลูกนี้สุดยอดของกินเลยนะ
ร้านนู้นเราเคยซื้อไป
ก็ไปดูดิ ออกช่องนี้เลยก็ได้
แม่ค้าลูกเท่าไหร่บ้างคะ
อ่า ขายอยู่120คิด100เดียวพอค่ะ
ลูกเล็กๆไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
มีไซส์นี้หนูคัดจาก100ลงมาเหลือ80 บาท ลูกเล็กหมดแล้วจ้า
<laughs> ลูกเล็กหมดแล้ว
จ้า เหลือตัวเนี้ย80ลูกใหญ่กลีบใหญ่นะคะ ตัวนี้150ถ้าเอาคิด130พี่เอิร์ธเอาสติกเกอร์
คุณรักเคยชิมป่ะขาวใหญ่
ชิมสิ
เอาชิมก่อน
ขาวใหญ่อัมพวาแท้ๆเลย
เออขาวใหญ่แน่อร่อยสุดมาอะไรซื้อทุกรอบ
จ้าชิมก่อน ตรงนี้สวนมาเองนะจ๊ะพี่จ๋าชิมก่อนจ้า
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
รับประกันคุณภาพจ้า ตัวนี้คิด130ปกติขายอยู่150
คือนี่สวนมาเองสวนชื่อสวนวิเชียรนะคะ
จ้าส้มโอสวนวิเชียรจ้า
ค่ะ โอเคพามาชมส้มโอนะคะขาวใหญ่ขาวใหญ่นี่
จ้า ขาวใหญ่แท้เลยจ้า
ใครมาอัมพวานะคะลองซื้อดูไปชิมดูนะคะถ้าเกิดใครยังไม่เคยชิมรับรองว่าติดใจแน่ๆ
มาแล้วมาชิมที่ร้านก็ได้เขามีให้
เพราะว่า
จ้า
กิน
เรามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาชิมทุกครั้งเลยนี่ค่ะ นี่น่าทานไหมนี่
บอกสักสองลูกดีไหม
กลีบใหญ่ๆกลีบใหญ่ๆโอเคเดี๋ยวเราต้องจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ตัวนี้หนูประเดิมร้านให้เลยหนูขายอยู่ 120 คิด100เดียว
วันนี้ ป้าพรก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะขอบคุณกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ
วันนี้สวดมาประเดิมเองเลย
เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ป้าพรด้วยนะคะป้าพรบ๊ายบายก่อนละ
ค่ะ
งวดที่แล้วมาเที่ยวเอาไปทั้ง10 ลูก
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ
<laughs> แต่งวดนี้
มาจากไหนกันจ๊ะ